สวัสดีครับ เราทีมงาน Nextup นะครับ วันนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะครับ เป็นกล้องวงจรปิดของ JD CCTV รุ่น สี่ จี นะครับ อันนี้นะครับ ที่เห็นตรงนี้เนี่ยเราแกะออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ แล้วก็ขาสำหรับใช้ในการติดตั้ง เดี๋ยวขอแนะนำอุปกรณ์ทีละตัวก่อนเลยนะครับ อ่า อันนี้นะครับก็คือแผงโซลาร์เซลล์ นะครับ ซึ่งเป็นแสงที่จะรับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็เป็นพลังงานเก็บไว้ที่เจ้าสิ่งนี้นะครับ ก็คือแบตเตอรี่ อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ ครับ แล้วก็ในชุดก็จะมี อันนี้ด้วยนะครับ เป็นสปอตไลท์ใช้ส่องสว่างเวลากลางคืนสำหรับตัวกล้องนะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวกล้อง ซี ซี ที วี นะครับ มีช่องใส่ซิม ด้านบนนี้นะครับ สามารถใส่ซิมได้ แล้วอันนี้คือขา สำหรับยึดกล้องนะครับ กรณีที่ เรา ยึดกับผนังก็ไม่จำเป็นต้องใช้ชิ้นนี้นะครับ ก็ใช้แค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวก็คือติดไปกับตัวผนังเลยแบบนี้ แล้วก็ยึดน็อต นะครับ ส่วนชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้เป็นขาสำหรับยึดตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จะยึดติดอยู่กับบริเวณขายึดตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ นะครับ เดี๋ยวจะติดตั้งให้ดูอีกทีนึงนะครับ จะประกอบให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ส่วนชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้คือแผงสำหรับยึดตัวกล้อง ตัวนี้นะครับ สำหรับยึดตัวกล้อง ซึ่งตัวกล้องเนี่ยครับ มันจะมีเป็น แป้นยึดในตัว ตัวนี้เราใส่ไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันถอดชิ้นกัน มันแยกชิ้นออกมา สามารถใส่เสียบเข้าไปแล้วมันก็มีคลิปล็อกด้านล่างนะครับ ตรงนี้ ชิ้นนี้คลิปล็อกด้านล่าง ใส่เสียบไปดังแกรกมันก็จะล็อกติดแน่นเลยนะครับ แล้วก็มีรูน็อตให้ยึดตรงนี้นะครับ ก็จะยึดกับ ชิ้นนี้ แบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ มันก็จะมีน็อต <coughs> ให้ใช้ในกรณีต่างๆกันนะครับ อันนี้ จะเป็นน็อตที่ใช้ยึดกับเสานะครับ เวลาติดกับเสาก็คือร้อยเสานะครับ กับชิ้นนี้ นะครับ ร้อยน็อตเนี่ยเข้าไป เพื่อยึดนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับสำหรับใครที่จะไม่ใช้ ก้านยึดตัวนี้นะครับ สามารถที่จะเอากล้อง ซี ซี ที วี นะครับ ยึดเอากับผนังได้เลย นะครับ ก็คือถ้าใครยึดกับผนังอย่างนี้เลยนะครับ ก็เขาก็มีพุกกับน็อตขนาดเล็กเตรียมไว้ให้ก็คือใส่เข้าไปที่สี่รูนี้ นะครับ นอกจากนั้นนะครับ กรณีที่ใครไม่ได้ยึดเสานะครับ และใช้ตัวนี้ยึดกับผนัง เขาก็จะมีพุกมาให้อีกสี่ตัว แบบนี้ ก็คือใส่เข้าไปที่สี่รูนี้นะครับ อนอกนั้นก็จะมี น็อตเนี่ยครับ กับ น็อตตัวผู้กับน็อตตัวเมียเนี่ยเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับก็คือ ครบสำหรับในการติดตั้งชุดนี้ได้อย่างสมบูรณ์เรียบร้อยครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญนะครับเราจะมารีวิวการประกอบ กล้อง ซี ซี ที วี เข้ากับแขน แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เริ่มต้นก่อนนะครับเรามาดูแขนก่อน อันนี้แขนที่เขาให้มานะครับแขนเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กหนา มีน้ำหนักพอสมควรนะครับดูแข็งแรงมากนะครับแล้วก็ ด้านนี้นะครับด้านนี้จะเป็น ตัวจุดจุดที่ยึดกับผนังนะครับ มีรูน็อตสี่รูอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ส่วนด้านบนตัวนี้ เป็น ที่ใส่สำหรับ ยึดตัวแผงโซลาร์เซลล์ด้านบนนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราก็ต้องยึดน็อตเข้าไปอีกสองรูนะครับ และตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับอันนี้ก็คือเป็นแผงสำหรับยึดตัวกล้อง ซี ซี ที วี นะครับมันจะประกอบเข้าไปในรูปแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการยึดตัวแผงนี้เข้ากับกล้อง ซี ซี ที วี ก่อนนะครับ เริ่มจากการใช้น็อตเบอร์สิบนะครับเขาเตรียมมาให้แล้วสองตัวอ่าผมตัวนี้ก่อนโทษนะครับ เดี๋ยวค่อยขันแน่นนะครับ หนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง มันจะฝืดนิดหน่อยครับก็เดี๋ยวใช้ประแจปากตายเบอร์สิบช่วยนะครับ ประกอบง่ายครับใครไม่เป็นช่างก็ประกอบได้อยู่แล้วครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยมันไม่ไม่ไม่ซับซ้อนนะฮะอันนี้เราประกอบเสร็จแล้วนะครับอันเนี้ยอันนี้เป็นตัวแผงยึดกล้องนะครับเข้ากับ แขนสำหรับ ยึดตัวกล้องโซลาร์เซลล์เข้ากับผนังนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการยึด ติดตั้ง ตัวยึด ขายึดโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ โดยการใช้น็อตสองตัว ก็คือน็อตตัวนี้มันจะเป็นน็อตตัวใหญ่นะครับ แล้วเขาจะมีแหวนให้ข้างล่าง เป็นน็อตตัวเมียนะครับ ก็ใส่ร้อยไปข้างล่าง หนึ่งตัว สองตัวนะครับยังไม่ต้องยึดแน่นก็ได้ครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ยึดกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้ก็ใส่ไปก่อน นะครับอันนี้มันก็จะสามารถที่จะปรับ องศาหมุนได้นะครับก็คือตัวนี้เขาทำขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถปรับตั้งองศาของแผ่น แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยครับให้หันด้านเข้าไปหาพระอาทิตย์ได้จะได้รับพลังงานแสงอาทิตย์ได้ ดีๆนะครับโดยตรงนะครับ ตอนนี้เราก็ประกอบแขนยึดตัวกล้อง ซี ซี ที วี แล้วก็ตัวยึดแผงโซลาร์เซลล์เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการยึดกล้อง ซี ซี ที วี ครับกับตัวแผงนี้ก็คือยึดที่ตำแหน่งของแผงตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเขามีรูมาให้มากหลายรูมากเลยนะครับก็คืออันนี้ก็คือเป็นการปรับตั้งความสูงความต่ำของกล้อง ซี ซี ที วี นะครับในกรณีที่บางทีอาจจะมีปัญหาในเรื่องของพื้นที่ในการติดตั้งสูงไปหรือต่ำไปอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะปรับตั้งกล้องเนี่ยติดตั้งกล้องตัวนี้ให้อยู่ในตำแหน่งต่างๆกันได้นะครับ นี่ อย่างนี้ เดี๋ยวผมจะติดในตำแหน่งที่ สูงที่สุดนะครับก็คือรูบนนะครับ เนื่องจากน้ำหนักกล้องมันก็ไม่ได้มากอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการยึดยึดยึดรูเนี่ยเขาให้ยึดรูแค่สองรูก็พอนะครับถ้ายึดกับแผงเหล็กนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะยึดที่รูบนนะครับตรงนี้ นี่เป็นน็อตนะครับ สำหรับยึด เราจะร้อยน็อตผ่านรูทะลุเข้าไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ล็อก ยึดโดยการใช้ไขควงนะครับขัน ขันแน่น แค่นี้ครับ โอเคเรียบร้อย เวลาติดตั้งนะครับ ก็เสาตั้งขึ้นแบบนี้ รับสัญญาณนะครับ แล้วก็เนี้ยติดกับส่วนที่มันเป็นผนังได้เลยโดยการใช้ พุกสี่ตัวนี้ครับ ก็คือสอด เจาะเข้าไปนะครับ ใช้เป็นพุกระเบิด ตอนนี้นะครับเราติดตั้งตัวกล้องแล้วก็ขันน็อตยึดแน่นเข้าไปกับตัว เพจนะครับก็คือเป็นตัวขาสำหรับยึดกล้องแล้วนะครับต่อมาเดี๋ยวเราจะติดตัวสปอตไลท์นะครับเข้ากับตัวขาให้มาดูตรงนี้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างของตัวขาตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมีรูน็อตอยู่สามรูเห็นไหมฮะหนึ่งสองสาม ซึ่งมันจะเป็นรูน็อตเนี่ยที่ ร้อยเข้าไปกับขายึด ตัวสปอตไลท์นะครับก็จะเห็นว่ารูเมื่อกี้ตรงนี้ก็จะมีรูหน้าตาเหมือนกันสามตัวเหมือนกัน นะครับสปอตไลท์เนี่ยมันจะถูกติดตั้งอยู่ที่บริเวณนี้ครับแค่ติดตั้งตามรูปแบบนะครับมันก็จะอยู่แบบนี้ แบบนี้ครับ เพื่อการทำงานมันง่ายขึ้น เอาสองตัวก่อนนะครับ ใส่เข้าไปที่ตรงร่อง นะครับ แล้วก็เอาน็อตตัวเมียร้อย เดี๋ยวก็ขันให้แน่นอีกทีนะครับอ่าเริ่มอยู่แล้วครับ อ่าตอนนี้เรา ติดตั้งตัวสปอตไลท์เข้าไปกับขายึด ตัวกล้อง ซี ซี ที วี แล้วนะครับก็เวลาติดตั้งจริงๆก็จะต้องคว่ำแบบนี้ ตัวสปอตไลท์สปอตไลท์ก็จะห้อยอยู่อย่างนี้นะครับ แบบนี้ ตัวกล้องจะอยู่ตรงนี้ และด้านบนนี้จะเป็นแผงยึด Solar Cell ด้านบน ลองดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆหมุนให้ดูรอบๆนะ อ่ารูปแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์กับแบตเตอรี่เข้าเข้าหากันนะครับ ก็คือ ตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยทางด้านหลังนะครับ มันจะมี รูสำหรับยึดแบตเตอรี่อยู่ เนี่ยอยู่สี่รูนะครับ ซึ่งตัวแผงแบตเตอรี่เองเนี่ยก็จะมีรูให้เรายึดเนี่ยสี่รูเหมือนกันนะครับ การติดตั้งก็คือ นะครับก็คือเอาแผงแบตเตอรี่เนี่ย ตัวแบตเตอรี่เนี่ยติดเข้าไปกับแผงโซลาร์เซลล์นี้ ให้รูน็อตเนี่ยมันตรงกับรูของตัวขายึดตัวแบตเตอรี่ครับ ครับ ในการติดตั้งยึดน็อตเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับแบตเตอรี่นะครับ มันก็จะมี trick นิดนึงนะครับ ในการที่จะร้อยน็อตนะครับ เนื่องจากว่าช่องตรงนี้มันเล็กไปนิดนึงนะครับ วิธีการก็คือเราหาไขควงปากแบนนะครับ แล้วก็ติดเทปกาวสองหน้าเนี่ยครับเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวน็อตนะครับ มาติดไปที่ตรงปลายอย่างนี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาแบตเตอรี่ เอามาติดไว้ที่น็อตรูนี้ครับ แล้วก็ร้อยอันนี้ครับ เข้าไปวางไว้ ให้รูมันมันตรงกันนะครับ แล้วก็ใส่น็อตลงไป นี่นะครับ แล้วก็ใช้ไขควงขันลงไปนะครับ ใช้ปากแบนนะครับ ยึดด้านล่างล็อก แล้วก็ขันน็อต นี่นะครับเข้าไป ก็ยึดน็อตให้ครบสี่ตัวนะครับ ตอนนี้นะครับเรายึดตัวแบตเตอรี่ เข้ากับตัวแผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตนะครับก็คือต้องยึดแน่นแล้วเวลาคว่ำแผงลงเนี่ยมันจะต้องไม่หล่นลงมาต้องยึดแน่นอย่างนี้เลยนะครับ ขันให้แน่นนะครับ อย่าพลาดใช่นะครับ หล่นลงมานะครับ แบตเตอรี่มีน้ำหนักนะฮะ เมื่อกี้เราติดตั้งตัวแบตเตอรี่เข้ากับแผงตัวโซลาร์เซลล์เรียบร้อยนะครับ ยึดน็อตสี่ตัวอย่างที่บอกนะครับ ยึดให้แน่นนะครับ ตอนนี้เราก็เอาตัวขายึด กล้อง ซี ซี ที วี ที่เราประกอบไว้ตั้งแต่คราวแรกครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบขาตัวนี้ครับ เข้ากับขาตัวยึดที่ยึดแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ มันจะมีรูน็อตที่ตรงกันนะครับ เห็นไหมครับ ตรงรูน็อตเนี่ยมันจะมีอ่าดูจากตัวนี้ก็ได้ครับ มันจะมีรูเนี่ยร้อยน็อตตรงกลางเนี่ยหนึ่งรูนะครับ ส่วนน็อตตรงนี้นะครับ รูตรงนี้ก็คือเป็นรูบังคับองศา คือเวลาเราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ลงไปบนตัวขาตัวนี้แล้วครับ เราจะต้องมีการเอียงแผงโซลาร์เซลล์ครับให้สามารถที่จะรับแดดได้ ให้รับแดดได้ดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลายึดน็อตแล้วเราก็ต้องมีการปรับหมุนตัวตัวแผงโซลาร์เซลล์ให้มันเอียงขึ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะต้องร้อยน็อตตรงรูนี้อีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะบังคับให้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันสามารถเอียงได้ตามองศาที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำการยึดก่อนนะครับ ขาตรงนี้อย่างที่บอกนะครับรูน็อตมันจะตรงกัน เราก็ประกอบ นะ อย่างนี้ครับ แล้วก็ร้อยน็อตเข้าไปก่อน ตอนนี้นะครับเราก็ ทำการยึดแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับตัวขา ตัวแขนยึดกล้อง ซี ซี ที วี เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้องศามันจะยังปรับได้อยู่เพราะว่าผมยังไม่ได้ยึดน็อตตัวตัวล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะยึดน็อตตัวล็อกตัวล็อกต่อไปนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ยึดตัวแผง โซลาร์เซลล์เข้ากับ ขายึดกล้อง ซี ซี ที วี เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวจะลองยกดูนะครับ อันนี้ผมใส่น็อตน็อตตัวบังคับ คือตัวล็อก องศาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่โยกเยกเหมือนเมื่อกี้ละ อึ๊บ นี่เห็นไหมครับ นะครับ ก็จะต้องให้ติดให้มันเอียงๆอย่างนี้หน่อยนะครับ เพื่อให้มันรับแดดได้ แล้วก็ตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ ให้ดีที่สุดก็คือเราต้องหันหน้าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไปทางทิศใต้ เพราะว่าประเทศเราอะครับ แดดมันอ้อมทิศใต้เนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยแปดเดือน มันจะทำให้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยสามารถรับพลังงานแสงอาทิตย์ได้ดีกว่า แล้วก็สามารถประจุพลังงานไฟฟ้าเนี่ยไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ได้ดีกว่านะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องหันไปทางประมาณทิศใต้นะครับ ถ้าบ้านใคร ไม่สามารถหันทิศใต้ได้ก็หันไปทางที่มันมีแสงแดดจ้าๆที่สุดครับ ต่อไปนะครับ เราจะมา อธิบายเกี่ยวกับเรื่องสายที่ใช้ Connect ระหว่างตัวแผงโซลาร์เซลล์มาแบตเตอรี่ แล้วจากแบตเตอรี่ไปที่ตัวกล้องแล้วก็ตัวสปอตไลท์นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะมีสายไฟมาให้สองเส้นนะครับ สายไฟเส้นหนึ่งเนี่ยครับเขาให้ต่อเข้ากับตัวแบตเตอรี่ครับ มันก็จะมี ตัวเมียปลั๊กตัวเมียอยู่นี่ ส่วนตัวนี้เป็นปลั๊กตัวผู้นะครับ มันจะมีรูสองรูนะครับ แล้วก็มีเขี้ยวตรงนี้ต้องใส่ให้ตรงนะครับ เนี่ย อันนี้มันจะเป็นรูเสียบสองรูแล้วมันมีร่องเขี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเสียบนะครับ อ่า เสียบเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราต่อ สายไฟนะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมาเข้าแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ในการชาร์จพลังงานก็จะใช้สายไฟเส้นนี้นะครับ เก็บไว้ที่แบตเตอรี่ตัวนี้ แล้วเส้นนี้นะครับ ก็จะไปเข้าโดยตรงคือเข้าไปที่ตัวสปอตไลท์นะครับ เขี้ยวเหมือนกันนะครับ ต้องใส่ให้ตรงเขี้ยวนะครับ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วก็เอา ตัวนี้ครับขึ้นมาล็อกไว้ มันเกลียวนะครับแบบนี้อ่า ตัวนี้มาล็อกที่ตัวนี้ โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ก็คือแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยผลิตพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาที่ตัวสปอตไลท์แล้วก็มาเก็บที่ตัวแบตเตอรี่ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นที่ตัวแบตเตอรี่เองนะครับ มันจะมีสายไฟ สายไฟตัวนี้เป็นสายที่เป็นจ่ายไฟไป connect กับกล้องนะครับ ตัวกล้อง ซี ซี ที วี ก็ตัวนี้ก็จะมีแจ็ค มีอยู่สองปลั๊กนะครับ อันนึงอ่ะก็จะเป็นปลั๊กที่เสียบกับตัวไฟที่ออกมาจากแบตเตอรี่นะครับ ก็เป็นแบบนี้เป็นเป็นหัวแบบ ดี ซี นะครับ ก็เสียบเข้าไป ปึ้ง เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ส่วนตัวนี้ น่าจะเป็นสวิตช์ ในการรีเซ็ตตัวกล้องนะครับ อันนี้ก็ปิดฝาไว้ ตอนนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ โอเค เท่านี้ครับ เราก็สามารถติดตั้งตัวกล้อง ซี ซี ที วี ได้แล้วครับ พร้อมที่จะไปติดยังสถานที่ที่ ตำแหน่งที่เราต้องการได้แล้วนะครับ นะครับ ชึ่งยกขึ้นมาให้อีกทีหนึ่ง เวลาติดติดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บสายให้มันสวยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับ โอ้ หมุนกลับอีกด้านหนึ่ง โอเคนะครับ